การเลือกที่เรียนระดับ High School ที่อังกฤษเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ถ้าจะให้ไปเรียนในโรงเรียนที่มีแต่คนอังกฤษ ก็กลัวว่าจะเรียนตามเขาไม่ทัน แต่ว่าถ้าสมมติจะให้ไปเรียนในโรงเรียน International School เนี่ยที่มีแต่เด็กอินเตอร์เนี่ยก็กลัวว่าจะไม่ได้ภาษาอังกฤษ คลิปเนี่ยพี่การจะมาแนะนำโรงเรียนที่น้องจะได้ทั้งวิชาการและได้พัฒนาภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน Oxford Sixth Form College ครับ สวัสดีครับน้องๆ พี่กัสจาก At Education นะครับ อย่างที่เกริ่นนำไว้ตอนต้นคลิปเนาะเดี๋ยววันนี้พี่กัสจะมาพูดเรื่องการเข้าเรียน High School ที่ประเทศอังกฤษ หลังจากที่พี่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆ หลายๆ คนเลยที่อยากจะไปเรียน High School ที่นั่นเนี่ย ทำให้พี่รู้ว่าจุดกังวลเรื่องเกี่ยวกับการไปเรียน High School เนี่ยการเลือกที่เรียนพวกนี้เป็นมีจุดให้กังวลเยอะแยะไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเลยที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นเรามาพูดถึงเรื่อง High School ก่อนดีกว่า High School ที่เราเรียกเรียกกันในประเทศไทยเนี่ยจริงๆที่อังกฤษมันจะแบ่งเป็นสองท่อนนะครับมันจะเป็นท่อนที่เรียกว่า จี ซี เอส อี แล้วก็ท่อนหลังเนี่ยที่เรียกว่า A Level แต่จริงๆแล้วเนี่ยคำเรียกจริงๆเนี่ยท่อน A Level ของที่นั่นนะคือเขาจะเรียกว่า Sixth Form แต่หลังจากจบ Sixth Form ปุ๊บเด็กจะไปสอบ A Level เพื่อเอาคะแนน A Level เนี่ยไปยื่นเข้ามหาลัย เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยคลิปเนี้ยพี่จะเน้นตรงที่จุด A Level เนาะเพราะว่ามันจะเป็นมันจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะบอกว่าน้องเนี่ยสามารถจะเข้าเรียนปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยที่น้องอยากเข้าได้หรือเปล่าประมาณนั้น ทีนี้การเลือกที่เรียนมันก็จะมีเป็น traditional high school เรียกว่าอย่างนี้แล้วกันเนาะก็คือหมายถึงว่าเด็กส่วนใหญ่ที่เรียนอยู่ในโรงเรียนเนี่ยหรือว่า classmate ของน้องหรือว่าเพื่อนของน้องในอนาคตเนี่ยก็จะเป็นคนอังกฤษทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าน้องก็จะต้องไปเรียนในแบบที่แบบเป็นสำหรับคนอังกฤษเลย ซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยจำนวนนักเรียนต่อชั้นเรียนเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ คน ซึ่งถ้าสมมติเราเปรียบเทียบกับ high school ประเทศไทยมันก็อาจจะดูไม่เยอะเนาะแต่สำหรับที่นั่นแล้วอย่างเงี้ยแล้วน้องเป็นคนเด็กต่างชาติอาจจะคนหรือสองคนหรือสามคนในชั้นเรียนที่มีเด็ก อังกฤษเต็มไปหมดเลยเนี่ย รับรองได้ว่ามันสร้างปัญหาให้น้องแน่เวลาที่น้องเรียนไม่เข้าใจอะไรเงี้ยน้องก็จะไม่มีความกล้าพอที่จะที่จะถามอาจารย์หรือยกมือตอบหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งตรงนั้นแหละจะทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความกังวลว่าแบบเอ๊ะจะเรียนตามเขาทันไหม นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของการปรับตัวให้เข้ากับสังคม หรือวิธีการเรียนของเด็กอังกฤษอีก ว่าเอ๊ะจะไหวไหมในช่วงเวลาแค่สองปีแล้วก็ต้องเรียนค่อนข้างหนักด้วย ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่ง International High School International High School ชื่อก็บอกอยู่แล้วเนาะเด็กนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กอินเตอร์ซึ่งก็น่าจะพอเดากันได้แหละว่าเด็กอินเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็ก Asian ประมาณนี้ อาจารย์ที่สอนในโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเขาก็จะเข้าใจแล้วก็จะรู้วิธีการสอนเด็กอินเตอร์ แล้วก็คลาสเรียนของเขาก็จะเล็กกว่า เช่นอาจจะแบบ สิบถึงสิบห้า คนประมาณนี้ แล้วก็ตัวนักเรียนเนี่ยก็สามารถเข้าถึงตัวอาจารย์ได้ง่ายเวลาที่น้องไม่เข้าใจอะไร เพียงแต่ว่าก็จะเป็นที่คำถามเป็นเป็นข้อกังวลที่ตามมาว่าเอ๊ะแล้วเรื่องแบบวิชาการมันจะ โอเคไหมหรือว่าคุณภาพทางการสอนมันจะโอเคไหมเพราะไม่เห็นมีคนเด็ก local ไปเรียนเลยประมาณนี้ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่พี่บอกว่าเอ้ยมันค่อนข้างยากเหมือนกันนะการเลือก High School ให้กับนักเรียน วันนี้พี่ก็เลยทำคลิปเนี้ยขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะมาแนะนำโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งพี่ มองว่าโรงเรียนโรงเรียนเนี้ยน่าจะ ตอบข้อเสียของทั้งสองแบบได้นะครับ โรงเรียนที่พี่พูดถึงเนี่ยคือโรงเรียนที่ชื่อว่า Oxford Sixth Form College ที่ตั้งอยู่ที่เมือง Oxford อ่ะทีนี้พี่จะมี เจ็ด เหตุผลด้วยกันเนาะว่าทำไมพี่ถึงคิดว่าโรงเรียนเนี้ยสามารถจะตอบโจทย์น้องได้ทั้งในแง่ของวิชาการแล้วก็ภาษานะครับอย่างแรกเลยคือโรงเรียนเนี้ยคลาสเรียนเขาเป็นคลาสเรียนที่เล็กมากเรียกว่า นักเรียนจำนวนนักเรียนต่อชั้นเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ถึงแปด คนแค่นั้นเองไม่ว่าคลาสไหนๆก็ตามไม่ว่าวิชาอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยน้องจะสามารถเข้าถึงตัวอาจารย์หรือว่าอาจารย์เนี่ยคือเขาจะเห็นน้องเวลาที่น้องเรียนเลยว่าแบบเอ้ยน้องเข้าใจไม่เข้าใจมากน้อยสักแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติน้องเริ่มสับสนหรือเริ่มออกทะเลปุ๊บเนี่ยอาจารย์เขาจะเข้ามาหาน้องแล้วก็สามารถจะแก้ไขได้ได้ทันการก่อนที่น้องจะเลยเถิดไปถึงไหนนะครับ แล้วก็ข้อสองเนี่ยนอกจากคลาสเรียนมันจะเล็กแล้วเนี่ยโรงเรียนทั่วๆไปเขาก็จะมีฝั่ง student support อยู่แล้วเนาะพี่หมายถึงว่าโรงเรียนทั่วๆไปที่เขามีเด็กอินเตอร์นะอ่าแต่ที่เนี่ยนอกจากฝั่ง student support ที่คอยดูแลน้องภาพรวมแล้วเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า senior tutor ซึ่ง senior tutor เนี่ยน้องทุกคนจะมีเป็น one on one เลยนะแล้วก็เขาจะมีหน้าที่หลักเลยคือคอยดูว่าเอ๊ะ progression หรือว่าความพัฒนาการของน้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาหรือเป็นเรื่องของของการเรียนเนี่ยมันเป็นไปได้ถูกทางหรือว่าเป็นไปได้ตามที่คาดหวังมากแค่ไหนเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยก่อนที่น้องจะเริ่มเรียนอะไรทั้งหมดเลยอ่ะเขาก็จะมาคุยกับน้องก่อนว่า goal ของน้องคืออะไรน้องอยากเข้าปริญญาตรีมหาลัยอะไรโปรแกรมอะไรแล้วเขาก็จะให้คำแนะนำรวมทั้งเขาจะช่วยจัดการในเรื่องของแนะนำน้องว่าเอ๊ะวิชาอะไรที่น้องสมควรจะเรียนเพื่อให้ได้ไปถึงเป้าหมายของน้องด้วย ข้อสามครับที่โรงเรียนเนี้ยจะมีนักเรียน local เนี่ยเรียนอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้มันบอกพี่ได้ว่าการเรียนการสอนที่เนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานของอังกฤษจริงๆนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น international student ซึ่งตรงนี้มันบอกพี่ว่าอาจารย์ที่สอนอยู่ที่นี่เนี่ยเขามีความเข้าใจการรับรู้ข้อมูลหรือว่าการเรียนของเด็กอินเตอร์เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นน้องจะได้เรียนกับอาจารย์ที่มีความเข้าใจในตัวน้องแล้วก็น้องก็จะได้มีเพื่อนที่เป็นคน local เอาไว้ฝึกภาษาอังกฤษด้วยไหนๆก็พูดถึงอาจารย์กันแล้วเราไปข้อสี่กันเลยข้อสี่เนี่ยคือคุณภาพของอาจารย์ที่สอนที่นี่รวมทั้งระบบการเรียนของที่นี่ด้วย อาจารย์ของที่นี่เนี่ยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนที่จบปริญญาโทหรือปริญญาเอกมา แล้วก็มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือเป็นอาจารย์ที่ มีประสบการณ์ทางด้านการสอนนะครับอยู่ในช่วง สิบถึงสี่สิบ ปีเลยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยน้องจะได้เรียนกับอาจารย์ที่มีคุณภาพมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ในการสอนด้วยนอกจากนั้นเนี่ยระบบทางการเรียนของเขาเนี่ยเขาจะเรียกว่า tutorial system ซึ่งมันจะเป็นระบบพิเศษที่จะไว้เตรียมตัวน้องเนี่ยสำหรับการเรียนในมหาลัยโดยเฉพาะ ทีนี้สำหรับน้องบางคนที่อาจจะยังไม่ได้แน่ใจนักว่าตัวเองอยากจะโตไปเป็นอาชีพอะไรหรือว่าเข้าเรียนปอตรีสายไหนอย่างเงี้ย Senior Tutor ที่พี่พูดถึงก่อนหน้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยน้องในการค้นหาตัวตนของน้องด้วยว่าทางไหนที่มันเหมาะกับน้อง ข้อห้าเนี่ย คือนอกจากตัว ติวเตอร์นอกจากตัวอาจารย์แล้วเนี่ยที่เนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขามีหลักสูตรที่หลากหลายมาก หลักสูตรในที่นี้นี่พี่พูดถึงวิชาเรียนของ A level อะนะเอออย่างในโรงเรียนดังๆ บางที่เนี่ยเขาอาจจะมีวิชาพวกนี้อยู่ประมาณ สิบสี่ วิชา น้องอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผมต้องเรียนกี่ตัวครับพี่ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยตอนที่น้องยื่นคะแนน A level เข้ามหาลัยเนี่ยน้องสอบแค่ สาม ตัวก็พอครับ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยน้องจะเลือกเรียนให้เหมาะกับปริญญาตรีที่น้องจะเข้าครับ แต่ที่เนี่ยโดยโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีวิชาให้น้องประมาณสัก สิบสี่ วิชาน้องก็เลือกลงเอา แต่ที่เนี่ยมี ยี่สิบ วิชา นอกจากนั้นแล้วอย่างเงี้ยเขายังมีวิชาที่ advanced มาก เช่น advanced mathematics อย่างเงี้ย ซึ่งโดยปกติเป็นมันไม่ใช่ตัวบังคับนะ แต่ถ้าสมมติว่าน้องอยากจะเข้าพวก engineering หรือว่าพวกอะไรที่มันเป็นการคำนวณชั้นสูงอย่างเงี้ย แล้วน้องมีวิชาเนี้ยติดปลายนวมไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้แอปพลิเคชันของน้องเนี่ยมันดูดีมากๆเลยเวลาที่น้องยื่นเข้ามหาวิทยาลัยดังๆ ข้อดีข้อที่ หก ของ Oxford Sixth Form College เนี่ย คือนอกจากเขามีคอร์ส A Level แล้วเนี่ยเขายังมีคอร์สอื่นให้น้องเรียนได้ด้วย ซึ่งคอร์สพวกนี้เนี่ยมันจะมีการเรียนการสอนต่างจาก A Level บอกตามตรงเลยการเรียน A Level ไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วน้องก็ต้องไปแข่งขันกันตอนสุดท้ายที่ว่าสอบ A Level อะครับสำหรับน้องบางคนเนี่ยที่พอไปเริ่มเรียน A Level แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันยากเกินไปหรือมันกดดันมันเครียดจนเกินไปอย่างเงี้ยน้องสามารถจะเปลี่ยนมาเรียน BTEC หรือเรียน Foundation ได้ ซึ่งคอร์สพวกเนี้ยมันก็สามารถจะพาน้องไปเข้ามหาวิทยาลัยดีๆ ได้เหมือนกัน ในการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน แล้วก็ความกดดันที่น้อยลงจาก A Level เพราะฉะนั้นพี่ถึงจับข้อนี้มาเป็นข้อดีของ Oxford Sixth Form College ด้วย ส่วนข้อที่ เจ็ด เนี่ยดูข้อมูลอะไรตั้งแต่ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ หก มาเนี่ยดูดีทั้งหมดเลยคำถามคือผลลัพธ์ของเด็กนักเรียนที่เรียนที่นี่เป็นยังไงบ้าง เด็ก A level จากผลการเรียนของเด็ก A level นะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีเด็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้เกรด A star หรือเกรดที่ดีที่สุดนะครับของการสอบ A level อะเนาะถึง A เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็มี เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยที่ได้ A star ถึง B นอกจากนั้นแล้วอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่า A level แค่อย่างเดียวที่เด็กได้ผลการสอบที่ดี
เด็ก BTEC ของที่เนี่ยก็ทำคะแนนกันได้ดีมากๆเหมือนกัน กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากข้อมูลปี สองพันยี่สิบอะเนาะน้องที่เรียน BTEC เนี่ยได้คะแนน Distinction หรือ Distinction Star ซึ่งเป็นเกรดที่สูงที่สุดของ BTEC มาดูกันส่วน Foundation เนี่ยน้องก็ยังทำคะแนนกันได้ดีมากๆเหมือนกันครับ กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เรียน Foundation เนี่ยได้เกรด A star ถึง A แล้วก็พี่ไปดูข้อมูลของปี สองพันยี่สิบ เนี่ย มีน้องบางคนที่เรียน Foundation เนี่ยสามารถจะเข้า Manchester University ได้ด้วย
น้องจะเห็นว่าผลลัพธ์ของเด็กนักเรียนที่เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยถ้าเทียบกับโรงเรียนอื่นๆ ทีนี้เราก็พูดกันถึงข้อดี เจ็ด ข้อของโรงเรียนนี้ไปแล้วเนาะ Oxford Sixth Form College ทีนี้เรามาดูกันในส่วนอื่นบ้าง พี่กัสเชื่อว่าพ่อแม่หรือว่าตัวน้องเองก็คงจะห่วงเรื่องความเป็นอยู่หรือว่าความปลอดภัยด้วย Oxford เนี่ยเป็นเมืองที่ปลอดภัยมากๆ เพราะว่าในคนในเมืองนั้นนะส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่ในเรื่องการศึกษาพวกนี้แหละครับ แล้วก็ถ้าน้องไปดู ranking เนี่ย Oxford ถือว่าเป็นเป็นเป็นเมืองที่ปลอดภัยมากๆอยู่แล้ว นอกจากนั้นเนี่ยการเดินทางจากลอนดอนมาที่ออกฟอร์ดเนี่ยสามารถจะขึ้นรถไฟปึ้งเดียวถึงเลย ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่หรือน้องๆเนี่ยหายกังวลได้เลยในเรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของการเดินทางความสะดวกในในการเดินทาง นอกจากนั้นแล้วอย่างเงี้ย Oxford Sixth Form College เนี่ยเขาก็ยังมีการลิงก์กับ partner ที่เป็นที่พักของเขาซึ่งมีการสกรีนอย่างอย่างดีว่าน้องสามารถจะเดินทางมาที่โรงเรียนได้อย่างสะดวกและก็ปลอดภัย ทีนี้เรามาดูกันเรื่องค่าเรียนกันบ้าง ค่าเรียนของที่เนี่ยจริงๆแล้วถือว่าไม่แพงนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยจะอยู่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ปอนด์ นอกจากนั้นแล้วอย่างเงี้ยเขายังมี scholarship ให้กับน้องด้วย สูงสุดเนี่ยอย่างที่นักเรียนของพี่เคยเคยได้เนี่ยคือสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับผลการเรียนของน้องๆ เรื่อง entry requirement เนี่ยหรือว่าเกณฑ์การรับเข้าเรียนเนี่ย Oxford Sixth Form College จะรับเข้า A level เนี่ยที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไป ก็คือเด็กที่จบประมาณม ห้า ของเราอะครับ โดยเกรดโดยไอเดียแล้วอย่างเงี้ยเกรด สองจุดห้า ก็สามารถจะเข้าได้แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติเกรดน้องแบบต่ำกว่านั้นอย่างเงี้ยก็สามารถจะ request เป็นการพิเศษได้ ซึ่งทางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีวิธีการ test ความความรู้ด้วยวิธีอื่น เช่นข้อสอบของโรงเรียนเอง เพื่อดูว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเรียนกับโรงเรียนเขาหรือเปล่า สุดท้ายแล้วครับพี่กัสเอารีวิวหรือว่า feedback ของน้องๆที่เรียนอยู่ที่นั่นนะมาฝากน้องๆกันกันด้วย น้องที่เคยเรียนมปลายที่ประเทศไทยแล้วก็ย้ายไปเรียน A level ที่นู่นอย่างเงี้ย จุดหลักๆที่เขาเปรียบเทียบกันแล้วเขาชอบกันเนี่ยคือเขาบอกว่าการเรียนที่นู่นเนี่ยอาจารย์เขาจะสอนให้เราเข้าใจมากกว่าสอนให้เราจำเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราจะสามารถเอาความรู้ตรงนั้นน่ะ มา apply กับโจทย์ต่างๆ ที่เราจะเจอตอนสอบได้จริงๆ แล้วก็ถ้าในวิชาที่มันจะต้องมีการทดลองหรือมีอะไรพวกนี้เราจะได้ทำมันจริงๆเลย ถ้าสมมติว่าเป็นที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นแต่ภาพหรืออะไรประมาณนี้เฉยๆ นอกจากนั้นเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่เขาชอบกันเนี่ยก็คือเขาได้มีเพื่อนเขาได้เป็นเพื่อนกับแบบว่าคน local แล้วก็เด็กจากประเทศต่างๆ จริงๆทำให้เขาได้มีโอกาสได้ สัมผัสถึงความแตกต่างกันของเพื่อนแต่ละคน แล้วก็ทำให้สังคมเขากว้างขึ้น อ่ะสำหรับน้องที่สนใจที่อยากจะไปเรียนที่ Oxford Sixth Form College เนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท At Education นะครับ ในลิงก์ด้านล่างใน ไลน์ ไอ ดี ที่พี่ใส่ ไอ ดี เอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ